ครับ FC ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ มาลัดเลาะนะครับลาดพร้าวยามเย็นนะครับวันพฤหัส มา เติมลมนะครับลมยางแบน แล้วก็จะเลยไป สนามการกีฬาประเทศไทยนะครับ ไปวิ่งนะครับ FC ไปด้วยกันครับ ให้ดูวิวบรรยากาศ แนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ เส้นลาดพร้าวนะครับ ท้องฟ้าสีครามสวยงามยามเย็นนะครับ ใกล้จะ5 โมงเย็นนะครับ6 นาทีนะครับ ตอนนี้กรุงเทพก็ใกล้จะ5 โมงเย็นนะ17 นาฬิกานะครับ เมื่อเช้าไป เติมแก๊สที่กรุงเทพกรีฑามาแล้วก็ซื้อกับข้าวซื้อก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เติมแก๊สมาเรียบร้อยนะครับ มาถึงก็ เรียนภาษาอังกฤษ นะครับสำหรับกฎหมาย Read for Lawyer เสร็จแล้วก็ พักผ่อนนะครับ แล้วก็ มาเรียน กฎหมายสิทธิมนุษยชนนะครับ ในกระบวนการยุติธรรม ก็เรียนตั้งแต่การออกหมายค้นหมายจับหมายปล่อยนะครับ ของอาจารย์อนันต์นะครับ ที่บรรยายเนติบัณฑิตยสภานะครับ แล้วก็อาจารย์ทบทวนให้เลขมาตราสำคัญ ซึ่งปิดคอร์สนะครับ อาจารย์ก็ชั่วโมงบรรยายชั่วโมงสุดท้ายให้แนว คำภาษาฎีกาที่สำคัญเพื่อ เป็นแนวทางในการที่จะนำไปตอบข้อสอบ ครับใน ขาอาญาเข้าใจว่าสอบวันที่ 6 เมษายน 68 นะครับ ก็ยังมีเวลาทบทวนอีก ส่วนขาแพ่งนะครับ วิธีพิจารณาความแพ่ง สอบวันที่ 30 มีนาคมใกล้นี้นะครับ มีนาใกล้ๆเดือนหน้านะครับ ก็ต้องทบทวน เพราะว่าแอดซื้อ คำบรรยายถอดสรุปนะครับ จากสำนัก ติวนะครับ อีก สำนักหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตำราเนติบัณฑิตนะครับ เล่มที่1ถึง16 ก็อ่านแค่ถึงแค่เล่มที่ 7 เหลืออีกครึ่งทางนะครับ ยังไม่ได้อ่าน รวมทั้งการฝึกทำข้อสอบเก่าก็ยังไม่ได้เริ่มนะครับ ก็ คือ อาศัย แนว การที่เราเรียนมาภาคที่แล้วเนาะยังไม่ สอบยังไม่ผ่านเหมือนทบทวนภาคนี้อีกภาคหนึ่ง ก็หวังว่าคะแนนคงจะดีขึ้นหรือไม่ก็สอบผ่านนะครับ หวังเป็นอย่างนั้นนะครับ ภาษาอังกฤษแอดก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ 100% นะครับ FC 100% ว่าเราจะต้อง ได้ เกินครึ่งนะครับ จาก 10 คะแนนก็น่าจะได้ 5 หรือ 6 คะแนน 6 แต้มนะภาษาอังกฤษ เป็นข้อสอบที่ช่วยให้สอบผ่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ ยากครับ แค่ไหนเราก็ต้องไม่ ลดละความพยายามนะครับ ที่จะทำข้อสอบให้ผ่านนะครับ FC ตัวนี้จะเข้าเลน ขวาจะเข้าซอยมหาดไทยนะครับ ถึงสถานีมหาดไทยแล้วนะครับโมโนเรลสีเหลือง เปิดไฟกระพริบก็หน้าไฟเขียวนะครับ จะผ่านไหม นี่คือโรงพยาบาลลาดพร้าวนะครับซ้ายมือนี้เห็นไหมครับ ทางเชื่อมมี จากสถานีไปโรงพยาบาลลาดพร้าวก็มีทางลงนะครับสถานีไฟฟ้า น่าจะผ่านนะ เขียวเขียวเขียวอยู่นะครับ ตรงนี้อันตรายนะ รถมันสวนเยอะ สวนเลนด้วยนะครับ ซอยมหาดไทย เดี๋ยวเข้าแล้วนะครับ เห็นไหมครับ FC นี่คือซอยมหาดไทยนะครับ หรือลาดพร้าว122ถ้าเป็นรามก็รามคำแหง65นะครับ ทะลุไปยังรามคำแหง65นะครับ ใครที่จะไปการกีฬาประเทศไทยไป ชมฟุตบอลครับเส้นทางนี้เนาะไปสอบรามก็เส้นทางนี้นะครับ ทางลัดนะครับ เนี่ยรถนี่จะเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวแล้ว ก็ ช่วงนี้เข้าใจว่าช่วงปิดเทอมนะครับ FC มันเลยเงียบๆนะ ปิดเทอมก็ไม่มี รถออกมาวิ่งมากนะครับ เด็ก พ่อแม่ก็ไม่ได้ออกมารับลูกนะครับ ลูกอยู่บ้าน ทำให้รถมันเบาบางลงหน่อยนะครับ3 เดือนนี้นะครับ ตั้งแต่มีนาเมษา ปลายกุมภามีนาเมษา ต้นพฤษภาก็ยังโล่งๆอยู่พอกลางๆพฤษภาก็เริ่มติดแล้วเด็กเปิดเทอม มาชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ FC นี่บรรยากาศยามเย็นนะครับที่ เรียกว่าซอยมหาดไทยนะครับ ยามเย็นนะครับลม ที่สนาม สัมผัสได้เลยนะมันเข้าฤดูร้อนเต็มตัวเวลาวิ่ง ประมาณ5 รอบนี้เหงื่อท่วมตัวแล้วนะครับ ปกติที่วิ่งในช่วงฤดูหนาวช่วงหน้าหนาวเนี่ย5 รอบนี่คือไม่รู้สึกตัวเลยไม่มีเหงื่อสักหยด แต่ช่วงนี้เราเดินแค่รอบเดียวก็เหงื่อออกแล้วนะครับ อากาศมัน ร้อนชื้นนะครับทำให้อุณหภูมิ นะครับปรับตัวก็คือ เหงื่อออกไวนะครับ นี่ FC เห็นไหมครับ รถยังติดอยู่นะครับค่อยๆวิ่งในซอยมหาดไทยแยก19 122ก็จะมี อาคารพาณิชย์ นะครับร้านทองร้านซ่อมร้านตัดผมร้าน ขายกาแฟ ขายอาหารตามสั่งเซเว่นอีเลฟเว่น ก็จะมีทุกแห่ง ในตรอกซอกซอยในกรุงเทพมหานครรวมทั้ง อพาร์ตเมนต์ให้เช่าคอนโดให้เช่านะครับโรงแรม3 ดาว 2 ดาว 4 ดาวมีหมดนะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ในตรอกซอกซอย ซอยนี้ก็จะขึ้นชื่อร้านเหล้า นะครับคาเฟ่นะครับ สถานบันเทิงที่ เป็นจุดนัดพบนะครับของ หนุ่มสาวนะครับที่มาเที่ยวนะครับในย่านมหาดไทยซอยมหาดไทยนะครับขึ้นชื่อนะครับ ก็ใครที่เคยอยู่ย่านนี้ก็ถ้าดูคลิปก็จะ พอนึกภาพออกนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแยก 25 นะลาดพร้าว 122 แยก 25 มีรถเลี้ยวเข้าเห็นไหมครับ รถวิ่งเข้าวิ่งออก จะมีโรงแรมที่น่าจะเป็นประมาณ 3-4 ดาวนะโรงแรมชาลีน่าปรินเซส ก็อยู่ในซอยนี้นะครับ โรงแรมที่ ราคาก็ไม่สูงมากพอประมาณนะครับจัดงานเลี้ยงงานแต่งงาน นะครับหรือเข้าพักอาศัยก็ไม่ได้แพงนะครับ เหมือนย่านสุขุมวิทเนาะย่านทองหล่อย่านเอกมัย มาถึง ตรงนี้เห็นไหมครับที่ดินมีการขายที่ดินด้วยนะขายที่ดินแปลงนี้ใครมีเงินนะมาซื้อ116 ตารางวา มาทำออฟฟิศอะไรก็ได้หมด ตอนนี้ก็ วิ่งมาถึงใกล้ๆปากซอยนะครับข้างหน้าจากที่แอดบอกโรงแรมชาลีน่าปรินเซส ชาลีน่าปรินเซสก็คือ ราคาไม่แพงนะ คืนละเท่าไหร่เขียนป้ายบอกนะครับ จากชาลีน่าปรินเซสก็จะมี ที่หนึ่งอยู่เชิง สะพานหรืออยู่ติดกับคลองแสนแสบ ก็จะมีโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะครับ FC ที่นี่นะ ใคร มาย่าน เขาเรียกว่าย่านรามคำแหงซอยมหาดไทยก็จะเจอ โรงแรมอัญชาลีน่าเมื่อกี้ชาลีน่าปรินเซสอันนี้อัญชาลีน่าแกรนด์คนละชื่อนะครับ นี่ทางเข้า FC เห็นไหมครับอัญชาลีน่าแกรนด์ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ